สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาชาวไร่ชาวสวนชาวนาทุกท่านนะครับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดไทยเจริญพาณิชย์ร่วมกับแฮปปี้การเกษตรชาแนลนะครับก็จะมาแนะนำสินค้าในช่วงสถานการณ์ตอนนี้นะครับที่กำลังเข้าสู่ในระยะของการเริ่มการใส่ปุ๋ยในช่วงแรกของข้าวนาปรังปี หกสี่ทับหกห้า นะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของต้นปีเดือนมกราคมปี หกห้า นะครับหลายๆท่านหลายๆแปลงตอนนี้เริ่มเข้าสู่การที่จะใส่ปุ๋ยนาข้าวนะครับในช่วงสถานการณ์ตรงนี้ก็เลยจะมาแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับก็ขอเล่าสถานการณ์ณปัจจุบันในเรื่องของปุ๋ยก่อนนะครับในช่วงนี้นะหลายท่านก็คงจะทราบข่าวกันดีอยู่แล้วนะครับว่าในช่วงนี้นี่ราคาปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หรือที่เรียกว่าปุ๋ยยูเรียไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรต่างๆนานาราคาก็จะอยู่กันที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อกระสอบ ห้าสิบ กิโลซึ่งในราคาขณะนี้นะในรอบ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีเลยนะครับหรือในรอบเป็นสิบกว่าปีนะที่ผ่านมาเนี่ยราคาปุ๋ยจัดว่าเป็นในราคาที่สูงพอสมควรนะซึ่งเกษตรกรชาวนาหรือชาวสวนที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงย้อนหลังไปประมาณสักห้าปีหกปีหรือเมื่อต้นปีที่หกสาม หกสี่นะฮะเราจะคุ้นเคยกันอยู่ที่ราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาทหกร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทแต่มาณวันนี้นะครับวันนี้ต้นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท นะครับซึ่งเกษตรกรหลายๆท่านก็กำลังหาวิธีการว่าทำยังไงที่เราจะสามารถลดต้นทุนปุ๋ยได้นะลดการใส่ปุ๋ยในนาข้าวได้หรือใส่ในปุ๋ยทางสวนทางผักพืชผักต่างๆนานาได้วันนี้นะครับผมเฮียอุ๊ดไทยเจริญนะครับก็มีสินค้ามาแนะนำ ที่จะให้ลูกค้าได้ประหยัดปุ๋ยนะลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะลงมาครึ่งหนึ่งเลยซึ่งเราได้ พิสูจน์ผลงานเมื่อตอนในช่วงนาปีและนาปรังที่ผ่านมาในตอนปี หกสี่ นะครับก็มีเกษตรกรเอาไปใช้แล้วก็กลับมาใช้ซ้ำกันเยอะมากตอนนี้เกษตรกรก็ถามสอบสอบถามมาล้นหลามเลยแล้วก็ยอดการขายตอนนี้ก็ขยับอย่างต่อเนื่องเนื่องจากสภาวะปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สามสิบศูนย์ศูนย์ หรือปุ๋ยตระกูลเร่งแตกกอต่างๆนานานะราคาพุ่งสูงขึ้นทะลุ หนึ่งพัน บาทต่อกระสอบ ห้าสิบ กิโลกันเยอะแล้วนะครับทำให้มีสินค้าตัวหนึ่งที่เราเคย ให้เกษตรกรเอาไปใช้แล้วเกษตรกรตอบรับกลับมาถามเยอะมากตัวนั้นก็คือตัวนี้นะครับ Bio Complete นะครับนี่คือ Bio Complete นะครับเป็นสินค้าที่ เราเปิดตัวเมื่อตอนนาปีปี หกสี่ นะครับเกษตรกรก็ได้เอาไปใช้นะตอนนั้นราคาปุ๋ยยังไม่แพงมากนะครับเกษตรกรก็เอาไปใช้ทดลองใช้แล้วผลออกมาดีมากซึ่งตอนนี้นะสถานการณ์ปุ๋ยที่กลับมาสูงเกินทะลุ หนึ่งพัน บาทไม่ว่าจะเป็น สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สามสิบศูนย์ศูนย์ ตระกูลแตกกอต่างๆ ยี่สิบเจ็ด สิบสอง หก อ่าตระกูลพวกแตกกอนะฮะ ทะลุพันไปเกือบทุกยี่ห้อทุกตรายี่ห้อนะครับทำให้เกษตรกรสอบถามเข้ามาเยอะมาก เฮียอุ๊ดหรือว่าทางแฮปปี้การเกษตรชาแนลนะได้สอบถามมาว่ามีสินค้าตัวไหนที่สามารถที่จะลด ต้นทุนการการใช้ปุ๋ยได้นะก็คือตัวที่เฮียอุ๊ดเคยออกคลิปไว้ก่อนร่วมกับอาจารย์ผันชัยนะครับทาง YouTube นะครับ ก็คือตัว Bio Complete นะครับ Bio Complete ตัวนี้นะครับสำหรับ Bio Complete เนี่ยเป็นสารมหัศจรรย์นะมหัศจรรย์ยังไงนะครับ เราสามารถลด ปุ๋ยสมมติว่าปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ หรือว่า สามสิบศูนย์ศูนย์ นะครับที่เราเอาไปหว่านในครั้งแรก นะหว่านในครั้งแรกเนี่ยเพื่อให้ข้าวนี่มันเร่งการเจริญเติบโตออกมาเนี่ยหนึ่งกระสอบสมมติเราหว่านได้สามไร่แต่ถ้าเราเอาหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลมาผสมกับ Bio Complete หนึ่งกิโลนะครับ เราสามารถหว่านห้าไร่ถึงหกไร่ได้เลยนี่ก็คือเป็นการลดต้นทุนลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับนี่ด้วยสาร Bio Complete นะครับสารมหัศจรรย์สารตัวนี้นี่มีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยตัวนี้นี่ช่วยในเป็นหัวเชื้อในการคลุกปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ หรือ สามสิบศูนย์ศูนย์ โดยเฉพาะเลย นะครับนะโดยเฉพาะเลยแล้วตัวลักษณะการคลุกนะก็จะเป็นการคลุกแห้งโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำเป็นตัวเชื่อมคลุกแห้งๆเลยนะฝุ่นๆนี่แหละแล้วตัว Bio Complete ตัวนี้เนี่ยมันจะวิ่งไปจับตัว สี่หกศูนย์ศูนย์ ยูเรียนะฮะหรือไม่ก็ สามสิบศูนย์ศูนย์ ยูเรีย สามสิบศูนย์ศูนย์ มันจะเคลือบเข้าไปเลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำเป็นตัวเชื่อมแล้วก็ไม่ติดมือ ไม่มีเยิ้มอ่าเรามีตัวอย่างที่เราคลุกไว้ตั้งนานแล้วนะครับเนี่ยเราคลุกไว้เป็น น่าจะร่วมสองอาทิตย์แล้วถึงสามอาทิตย์แล้วเราก็เปิดไว้แบบนี้นะครับ ออกมาเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นสีชมพูเลยนะครับนี่คือตัว Bio Complete คลุกแห้งไม่ติดมือไม่มีเยิ้ม นะครับไม่เยิ้มแล้วก็ใส่เครื่องหว่านปุ๋ยเครื่องพ่นโดรนได้เครื่องพ่นปุ๋ยแบบสะพายหลังได้นะครับนี่คือหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของ Bio Complete นะครับ ข้อดีของหนึ่งคือคลุกแห้งๆไม่ต้องใช้น้ำเป็นตัวเชื่อมนะพอคลุกเสร็จเทใส่กระสอบคืนเก็บไว้ได้อีกเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนโดยที่เนื้อปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ หรือ สามสิบศูนย์ศูนย์ ไม่มีเยิ้มเลยอันนี้ข้อดีข้อที่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองลดอัตราการใช้จากกระสอบละ หนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลเราสมมุติเราเคยหว่านได้สามไร่แต่ถ้าเราคลุกด้วย Bio Complete ไปแล้วนะครับเราสามารถหว่านไปเลยที่ห้าไร่ถึงหกไร่ได้เลยนั่นแปลว่าอัตราการใช้ต่อไร่เนี่ยจะลดลงมันลดลงได้ยังไงครับเนื่องจากตัวสาร Bio Complete ตัวนี้นะครับ นี่นี่เนื้อสีชมพูนะครับเนี่ย Bio Complete ตัวนี้นะครับ มันเป็นสารมหัศจรรย์ที่ไปเคลือบทำให้ตัวเนื้อปุ๋ยยูเรียหรือว่าสามสิบนี่ค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา ค่อยๆทยอยออกมาไม่ได้ออกไปเหมือนเราหว่านยูเรียล้วนๆสีขาวล้วนนะหว่านปุ๊บ นะหายวับไปเลย แต่ตัวนี้หว่านไปปุ๊บนะมันก็จะค่อยๆไปเคลือบปุ๋ยยูเรียเก็บไว้นะสี่หกศูนย์ศูนย์เก็บไว้หรือสามสิบศูนย์ศูนย์เก็บไว้แล้วมันก็จะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาเรื่อยๆนะครับนะเรื่อยๆแล้วบางตัวยาที่มันไอตัวเม็ดปุ๋ยที่มันจมไปในดินมันก็จะไปเคลือบหน้าดินไว้นะครับตัวยาที่เคลือบไอผงไบโอคอมพลีทที่เคลือบตัวนั้นเนี่ยยังไปช่วยทำให้ดินร่วนซุย นะครับปรับสภาพดินจากสภาพเป็นกรดเป็นด่างต่างๆให้อยู่ในสภาพที่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของรากข้าวโดยเฉพาะ เรากล้าท้าได้เลยนะครับเมื่อเราเอาไบโอคอมพลีทนะครับนี่ไบโอคอมพลีทตัวนี้นะฮะ ผสมเข้ากับยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ หรือว่า สามสิบศูนย์ศูนย์ ทุกตรายี่ห้อ หลังจากหว่านแล้ว สิบห้า วันเนี่ยไปถอนรากดูได้เลย นะรากจะออกมหาศาลมากเพราะไอสารตัวไบโอคอมพลีทเนี่ยหัวใจหลักนอกจากทำให้ปุ๋ยละลายออกมาเรื่อยๆช้าๆแล้วเนี่ยคือกระตุ้นการแตกรากของข้าวโดยเฉพาะเลย รากข้าวจะออกรอบทิศเรากล้าท้าที่ สิบห้า วันหลังหว่านให้ไปถอนรากดูได้เลยนะครับนะนี่ก็คือข้อดีข้อที่สองของตัวไบโอคอมพลีทนะเคลือบทำให้ ตัวปุ๋ยนี่ค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาแล้วกระตุ้นการแตกรากอย่างมหาศาล นะรากจะออกเยอะมากหลังจากหว่านไปแล้ว สิบห้า วันท้าให้ไปถอนรากดูได้เลยนะครับนี่คือข้อดีมหัศจรรย์ข้อดีข้อที่สองมหัศจรรย์ข้อที่สามตัวสารไบโอคอมพลีทตัวนี้สามารถปรับ กรดด่างในดินได้ทำให้ดินร่วนซุยมากขึ้นกว่าเดิม นะดินร่วนซุยมากขึ้นกว่าเดิมนะพอรากเหมาะต่อการเจริญเติบโตดินเหมาะต่อการเจริญเติบโตรากข้าวก็จะออกมหาศาลเนื่องจากตัวไบโอคอมพลีทเนี่ยมันไปกระตุ้นการแตกรากโดยเฉพาะเลยแล้วปุ๋ยจะค่อยๆปล่อยมานะเพราะฉะนั้นยูเรียที่เรา สี่หกศูนย์ศูนย์ สามสิบศูนย์ศูนย์ ที่หว่านไปปุ๊บห้าวันเจ็ดวันก็เริ่มจืดนะฮะเริ่มจืด แต่ถ้าใส่ไบโอคอมพลีทมานี่จะเขียวทนเขียวนาน เขียวยาวนานเลยนะครับนี่ก็คือตัวไบโอคอมพลีทสารมหัศจรรย์ลดต้นทุนปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ ลงมาครึ่งหนึ่งเลย นะครับนี่คือความมหัศจรรย์ของ ไบโอคอมพลีทนะครับนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในสภาวะที่ปุ๋ยยูเรียราคาสูงนะ สี่หกศูนย์ศูนย์ สามสิบศูนย์ศูนย์ ทะลุ หนึ่งพัน บาทณปัจจุบันนี้นะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์ ตอนนี้ ขึ้นสูงสุดในบางพื้นที่นี่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไบโอคอมพลีทนะครับสารมหัศจรรย์ลดต้นทุนปุ๋ยยูเรียลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับต้นทุนอาจจะลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยด้วยสารไบโอคอมพลีทสารมหัศจรรย์นะครับเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับหนึ่งกิโลไบโอคอมพลีทนี่สามารถผสมปุ๋ยยูเรียได้ถึงห้าสิบกิโลหนึ่งกระสอบหว่านง่ายแค่เทยูเรียลงมาในถังนะถังผสมปูนก็ได้แล้วก็เอาตัวเนื้อไบโอคอมพลีทไปโรยๆแล้วก็เอาจอบคนไปคนมาก็เกาะติด ผสมง่ายง่ายมากๆนะลองไปดูรีวิวที่เราเคยออกมาในช่วงก่อนๆแล้วนะครับนี่คือไบโอคอมพลีท ผสมง่ายนะลดต้นทุนปุ๋ยยูเรียลงมาได้ครึ่งหนึ่งเลยนะครับนะด้วยไบโอคอมพลีท หรือว่าท่านใดที่ไม่อยากจะผสมนะครับคิดว่าการผสมจะยุ่งยากเราก็มียังปุ๋ยที่มีแร่ไบโอคอมพลีทอยู่ในนั้นอยู่ครบชนิดเลย นะครับซึ่งมีความเข้มข้นกว่าตัวไบโอคอมพลีทถึงสิบเท่าตัวนั้นเราไม่ต้องผสมไบโอคอมพลีทอีกแล้วคือปุ๋ยดาวอวกาศ นะมีแร่ไบโอคอมพลีทเข้มข้นกว่าแบบผงนี่ถึงสิบเท่าเราเปิดมาแล้วจบหว่านได้เลยนั่นก็คือปุ๋ยดาวอวกาศนะครับเราทำเป็นกระสอบแบบส่งทั่วไทยส่งออนไลน์ได้นะปุ๋ยดาวอวกาศสูตรแรกก็คือแปดแปดแปด นะครับใส่ในครั้งแรก นะแล้วครั้งที่สองเราก็จะใส่ด้วยหก สี่สิบปุ๋ยดาวอากาศใส่ครั้งสองเพียงยี่สิบกิโลต่อไร่ นะ รากเรากล้าท้าเลยภายในสิบห้าวันไปดูรากได้เลยรากออกรอบทิศออกมหาศาลนะ เป็นปุ๋ยเคมีผสมแร่ไบโอคอมพลีท นะครับผสมแร่ไบโอความเข้มข้นถึงสิบเท่านะเป็นปุ๋ย compound ที่มีเคมีและอินทรีย์อยู่ในเม็ดเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกในเรื่องของปุ๋ยดาวอากาศอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้เราขอขอแนะนำตัวไบโอคอมพลีทสารมหัศจรรย์ลดต้นทุนปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ สามสิบศูนย์ศูนย์ ลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะครับใครที่สนใจ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยแล้วก็ทางร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ ได้ตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวสินค้าสารมหัศจรรย์ไบโอคอมพลีทลดต้นทุนปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ และ สามสิบศูนย์ศูนย์ ลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ